เรียนท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการนะครับ แล้วก็คุณครูผู้สังเกตการณ์ทุกท่านนะครับ กลุ่มของพวกเรานะครับก็คือกลุ่ม มีความสนใจนะครับก็คือกำหนดในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้นะครับ บูรณาการสังคมนะครับ นำไปสู่วิทยาศาสตร์นะครับ ในหน่วยของเรานะครับ ขอบเขตของเนื้อหาคือจะเป็นหน่วยที่หนึ่งตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือเหตุเบื้องต้นของการเจ็บป่วยนะครับ วัตถุประสงค์นะครับ วัตถุประสงค์ของเรา ด้านความรู้นะครับ ก็คือนักเรียนรู้และเข้าใจว่าการสัมภาษณ์ที่ดีคือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนและการตั้งคำถามให้ตรงประเด็น ขณะเดียวกันจะต้องเข้าใจผู้ให้การสัมภาษณ์ด้วยนะครับ รู้และเกิดความเข้าใจเบื้องต้นว่าสาเหตุของการเจ็บป่วยของคนในหมู่บ้านหรือคนในครอบครัวของเราเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับสารเคมีที่ใช้ในการทำการเกษตร อะไรบ้างนะครับ ด้านทักษะนะครับหรือ skill นะครับ นักเรียนจะต้องมีทักษะในการคิดเพื่อหาแนวทางในการสัมภาษณ์นะครับ เพื่อให้ได้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ข้อที่สองคือ นักเรียนมีทักษะในการฟังที่ดี มีมีความเคารพและให้ความสำคัญต่อผู้ให้สัมภาษณ์โดยสำรวมสุภาพ ใช้วาจาที่สุภาพนะครับ ทักษะที่สามคือทักษะการตั้งคำถามเพื่อให้ได้คำตอบตามประเด็นเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยนักเรียนรู้ว่าตนเองเนี่ยมีเป้าหมายอย่างไรบ้าง โดยมีเป้าหมายอยู่สี่เป้าหมายคือวิธีการทำการเกษตรนะครับ เป้าหมายแรก เป้าหมายที่สองคือชื่อสารเคมี เป้าหมายที่สามคือสาเหตุการเจ็บป่วยและ เป้าหมายที่สี่ก็คืออาการที่เกิดจากการเจ็บป่วยนะครับ คุณ แล้วก็ทักษะที่สี่นะครับก็คือทักษะการพูดนะครับ ทักษะการพูดคือ ผู้เรียนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ทักษะที่ห้าคือการเขียนนะครับ มีการพูดเสร็จก็คือมีการเขียนเพื่อเป็นการประมวลความรู้ที่ได้นะครับ เป็นถึงขั้นสรุปนะครับ ต่อไปนะครับคุณค่าหรือทัศนคติที่ได้นะครับ ก็คือผู้เรียนได้ฉุกคิด เห็นความสำคัญเห็นความทุกข์ยากของบุคคลที่เห็นหรือกรณีศึกษานะครับ หรือผู้ที่เจ็บป่วยในชุมชนหรือคนในครอบครัวนะครับ กระบวนการการเรียนรู้นะครับ ก็คือหนึ่ง ครูก็พานักเรียนเข้าชุมชนนะครับ แล้วก็ชวนชุม
ชวนนักเรียน
สังเกตนะครับ สังเกตและชวนคิดว่าทำไมอ่ะ
คนในชุมชน
จึง มีอาการเจ็บป่วยนะครับครูก็ชวนเล่าประสบการณ์นะครับเล่าถึงประสบการณ์หรือกรณีศึกษานะครับ กรณีศึกษาคือ คนป่วยที่นักเรียนได้พบเจอในหมู่บ้านหรือในครอบครัวนะครับว่าคนป่วยที่นักเรียนรู้จักเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ ที่สองคือครูก็ถามนักเรียนว่าอาการเจ็บป่วยได้เกิดจากอะไรนะครับสร้างคำถามขึ้นมานะครับชวนนักเรียนไปหาความจริงนะครับว่า โดยจะมีวิธีการยังไงคือวิธีการสัมภาษณ์นะครับหาความจริงด้วยวิธีการสัมภาษณ์ชวนนักเรียนคิด หาแนวทางการสัมภาษณ์ให้ตรงประเด็นนะครับ ดังต่อไปนี้คือหนึ่งประเด็นก็คือจะต้องมีเป้าหมายชัดเจนในการสัมภาษณ์สองนะครับควรตั้งคำถามอย่างไรจึงจะได้ข้อมูลตามเป้าหมายสามทำยังไงผู้สัมภาษณ์จะให้ความร่วมมือ นะครับสี่เมื่อนักเรียนพูดคุยและแลกเปลี่ยนแนวทางการสัมภาษณ์จึงเข้าสู่ชุมชนนะครับ เข้าสู่ชุมชนแล้วก็นำ ห้านำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนพูดคุยอย่างมีส่วนร่วมในห้องเรียนในประเด็นสี่ประเด็นก็คือประเด็นวิธีการทำการเกษตรแล้วก็ชื่อสารเคมีสาเหตุที่เกิดจากการเจ็บป่วยอาการที่เกิดจากการเจ็บป่วยครับ หกก็คือเมื่อเมื่อเมื่อรู้เสร็จเรียบร้อยเสร็จนะครับก็มีการมาเขียนประมวลความรู้นะครับตามหัวข้อการเจ็บป่วยว่าเกิดขึ้นยังไง และนักเรียนก็ ให้นักเรียนพูดแสดงความคิดเห็นว่าอย่างไงนะครับ ด้านของการประเมินนะครับการประเมินก็คือประเมินจากแบบบันทึกพฤติกรรมจากการสัมภาษณ์ก็คือกิจกรรมที่สี่นะครับ กิจกรรมที่สี่คือนักเรียนพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในห้องเรียนนะครับ ต่อไปจากการไปสัมภาษณ์ชุมชนขอโทษครับ แล้วก็ประเมินต่อไปครับมีการประเมินบันทึกพฤติกรรมจากการสัมภาษณ์ในชุมชนเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็มีการสัมภาษณ์ประเมินจากการพูดและก็แลกเปลี่ยน ข้อมูลจากการสัมภาษณ์นะครับ ในในห้องเรียนนะครับ แล้วก็เขียนประมวลความรู้นะครับก็คือจะเป็นการสรุปสุดท้ายคือเขียนประมวลความรู้นะครับพอเขียนประมวลความรู้เสร็จปุ๊บก็ให้นักเรียน ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับก็คือคุยกันในห้องเรียน แสดงความคิดเห็นแต่ละคนนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างอันนี้เป็นการเก็บข้อมูลเบื้องต้นจากการสัมภาษณ์ ครับผม
ครับ ขอบคุณอาจารย์เนาะอาจารย์ก็มีเนื้อหาที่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 เห็นถึงชุดความรู้ถึงกระบวนการทักษะเนาะเท่าที่เห็นก็เห็นมี keyword อยู่หลายตัว ก็จะขอเชิญวิทยากรก็คือครูปุ๊เนาะครูปุ๊ครูปุ๊ลองลองลองสะท้อนกับแผนชุดนี้ที่ครูปุ๊ได้ได้อยู่กับคุณครู
สะท้อนไปที่อันนี้หรือว่าสะท้อนเบื้องหลัง
สะท้อนไปที่แผนเลย ไปที่แผนเลยว่าความรู้ขอบเขตเป็นยังไงความรู้แต่ละอัน ใช่ จะได้พาครูมองไปด้วย ขอบคุณนะ แล้วเดี๋ยวครูต้อยช่วยเสริม
เออคือเหมือนคุณครูมีความตั้งใจมันมันเป็นมันเป็นคาบสองคาบหรือเปล่าสองคาบเพราะมันต้องลงพื้นที่ใช่ไหมคะเหมือนกับคุณครูก็รู้ด้วยด้วยตัวเองว่ามันคงจะได้ข้อมูลในลักษณะเบื้องต้นเพื่อจะเป็นเค้าเงื่อนเพื่อจะทำการศึกษาต่อใช่ไหมคะเอ่อได้เค้าเงื่อนเพื่อจะทำการศึกษาเชิงลึกต่ออย่างนี้ใช่ปะอ่าแล้วก็เลยเลือกใช้วิธีสัมภาษณ์เอ่อค่ะแล้วก็มีนะไม่เป็นไรค่ะดูอยู่แล้วก็หลักๆก็คือตั้งใจจะสอนวิธีการสัมภาษณ์เพื่อให้ได้ไอ้เค้าเงื่อนเนี้ยขึ้นมานะคะเอ่อ
ดูก่อนพอแล้วครับ
ความรู้นักเรียนรู้และเข้าใจว่าการสัมภาษณ์ที่ดีคือการมีเป้าหมายชัดเจนและตั้งคำถามให้ตรงประเด็นอืมอืมค่ะคือคือจริงๆโดยโดยความคิดเห็นอะตรง O อะก็ตรง O ที่เป็น เค เอส เอ อะก็ก็น่าจะพอครอบคลุมได้ครอบคลุมเพื่อจะให้ได้เป้าหมายดังที่ครูตั้งใจไว้อะได้ระดับหนึ่งแต่ว่าตรง L อะตรง learning process เนี่ยแหละว่าไอ้ตรงช่วงที่พาเข้าชุมชนแล้วก็ไปชวนดูคนป่วยอย่างเงี้ยเออ
ซูมเฉพาะ ตัว L
เออตัว L ใช่ตัวตัว L เนี่ย
ซูมตัว L
คุณครูมันยังสิ่งที่มันยังน่าจะทำเพิ่มได้อีกนะคะก็คือว่าเอ่อคำถามลำดับคำถามต่างๆของคุณครูเนี่ยเพื่อให้เด็กฉุกคิดว่าเออเฮ้ยมันมีคนเจ็บป่วยเยอะเว้ย คือคือคำถามที่ทำให้ให้เด็กเริ่มสังเกต มีคนเจ็บป่วยเยอะเว้ย มีคนเอ้ยการอาการการเจ็บป่วยเนี่ย มันไม่ใช่หวัด ไม่ใช่วัณโรค ไม่ใช่อะไร มันเป็นลักษณะการเจ็บป่วยมันเป็นแบบนึง แล้วก็ เอ๊ะ หรือว่ามันมันน่าจะเกิดอะไรได้บ้าง นักเรียนคาดเดาอะไรได้บ้าง จนจะไปถึงไอ้ไอ้สี่เหลี่ยมส้มๆอ่ะ ว่าสรุปว่ามาหากันดีกว่าว่าการเจ็บป่วยนั้นเกิดจากอะไร ซึ่งในตรงสี่เหลี่ยมส้มๆเนี่ยมันก็ดี มันก็เหมือนเป็น enquiry เหมือนกับว่าเป็นเป็นเป้าหมายที่ว่าเฮ้ยวันนี้เรามาเรียนเรามาหาข้อมูลเพื่อจะไปตอบอะไรกันเนี้ยค่ะ แต่ว่ามันจะมีคำถามย่อยๆลำดับคำถามย่อยๆ ที่จะพาเด็กค่อยๆคิดตามไปสังเกตตามไปเรื่อยๆเนี่ยเออมันอาจจะคุณครูอาจจะเขียนไม่ทันเนอะ <laughs> แล้วก็ไปก็จนไปถึงอ่ะคราวนี้ก็ไปสัมภาษณ์ละจริงๆมันจะต้องมีรายละเอียดของการสัมภาษณ์มากกว่านี้ด้วย การพูดคุยเรื่องการสัมภาษณ์ เช่นว่า เช่นว่าทำไมเราใช้วิธีนี้ เช่นว่าสัมภาษณ์มันต่างอะไรกับไอ้แค่เดินเข้าไปพูดเฉยๆ คุยกันเรื่อยเปื่อยสัมภาษณ์มีลักษณะสำคัญคืออะไร แล้วทีนี้มันก็จะมาถึงไอ้เรื่องของว่า เฮ้ย ถ้าเราจะไปสัมภาษณ์แล้วให้มันสำลิดผลให้มันได้เป้าหมายจริงๆเนี่ย มันน่าต้องทำอะไรบ้างอ่าคุณครูก็ระบุมาแล้วแหละ หนึ่ง สอง สาม เช่น เป้าหมาย การตั้งคำถาม การทำอย่างไรให้ผู้ตั้งสัมภาษณ์อะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ต้องคิดอีกนะว่าเอ่อเด็กๆจะตอบได้ยังไง เด็กๆจะเข้าใจ เด็กๆจะเป็นคนพูด เข้าใจว่าคุณครูจะถามแล้วพยายามให้เด็กพูดเยอะๆใช่ไหม
ใช่
อ่าสมมติเราพูดว่า
ตอนนี้เพลง
เป้าหมายในการสัมภาษณ์คืออะไรเนี่ย
ตามคิว
แล้วเด็กจะตอบเราว่าอะไรบ้างอะ
อาจารย์เดินทางไงครับ
ทำไมต้องตั้งเป้าหมายหรืออะไรไม่รู้ได้อันนี้อันนี้มันเป็นรายละเอียดในชั้นเรียนนะคะ
มันมี
ที่คุณครูเขาจะต้องไปมีคำถามชวนคิดชวนมองอะไรอีก แล้วก็ต้องคิดเออแล้วก็ต้องต้องต้องดูว่านักเรียนเนี่ยในหัวของนักเรียนขณะนั้นนะเขาเป็นยังไง แล้วเขาจะตอบเราว่าไง
ได้ครับ
ใช่ ที่
เองส่งเสียงส่ง ครับ
อืมทีนี้ก็ต้องถามคุณครูในข้อห้าค่ะว่าสมมุติว่าเมื่อนำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันแล้ว แล้วถ้านักเรียนมีประเด็นเกินไอ้สี่ประเด็นเนี้ยขึ้นมาเนี่ยคุณครูยอมรับไหมสี่ประเด็นที่บอกสารเคมีอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ จะมีก็คือเราก็ดูที่เหตุและผลนะว่าถ้าถ้าประเด็นตัวนี้มันมีส่วนสำคัญน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ให้ข้อมูลตัวนี้เกิดความสมบูรณ์มันก็ต้องยอมรับเพราะว่า
อ่า
หนึ่งความคิดของเด็กบางทีครูอาจจะวางกรอบอาจจะไม่ครอบคลุมแต่บางทีเด็กเขาจะมีเด็กบางคนที่อาจจะอาจจะมีแนวคิดที่ปิ๊งขึ้นมาหรือคลิกขึ้นมามันก็
ใช้ไมค์คุณครูใช้ไมค์ เพราะว่าใช้ไมโครโฟนเพราะว่ามันจะได้เข้าไป
ครับผมเมื่อกี้นะครับคุณครูโฟได้แจ้งว่าสมมติว่าเด็กเขามีมีประเด็นเพิ่มขึ้นมาจากสี่อาจจะมาเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นห้าใช่ไหมครับ ด้วยด้วยหลักของการแบบแบบนี้คือเด็กเราจะให้ให้สิทธิ์ในการในความคิดของเด็กนะครับว่า ดูเราก็ต้องไปดูที่ประเด็นว่าด้วยด้วยประเด็นเนี้ยมันดูแล้วมันมีน้ำหนักพอไหมก็คือมันสอดคล้องก็คือถ้ามันสอดคล้องแสดงว่ามันน่าจะจับลงไปในส่วนของ เอ่อประเด็นสี่ประเด็นตัวนี้ได้มันอาจจะเพิ่มมาเป็นประเด็นที่ห้าที่หกก็ได้ถ้ามีความสอดคล้องให้สอดคล้องกับตัวข้อมูลในการเบื้องต้นที่เราต้องการนี่เองนะครับ
คือไอ้ สี่ข้อนี้มันคือแนวคิดหรือกรอบความคิดของคุณครูใช่ไหมคะแต่ว่าถ้า ในกระบวนการเรียนการสอนจริงนักเรียนเขาพูดเราคงไม่ได้ถามเขาอย่างนี้ใช่ไหมล่ะเราควรต้องถาม ด้วยคำถามอื่นเพื่อให้นักเรียนเล่าเรื่องของตัวเองออกมา เล่าข้อมูลของตัวเองออกมาเพียงแต่ว่านี่มันคือกรอบของเราหรือเปล่าคะประเด็นที่เราคิดไว้อะที่มันควรจะได้อะใช่ไหมคะแต่ว่าคำถามอะไรที่จะถามเด็กเพื่อให้เด็กๆเล่าเรื่องออกมา แล้วก็มันครอบคลุมสี่ประเด็นนี้
คุณครูคุณครูคะเดี๋ยวอาจจะต้องเริ่มต้น
พอดีอาจารย์อาจารย์อยู่แล้ว
อาจารย์เพิ่งเข้ามาด้วยแต่ว่าอยากชวนมองตั้งแต่คุณครูเขียนว่าหน่วยการเรียนรู้เนี่ย มันเป็นการเรียนรู้วิชาอะไร สอนเด็กระดับชั้นไหน ใช้เวลาเท่าไหร่เพราะว่าถ้าตรงนี้มันยังไม่ชัดนะคะมันจะไปฟังตัวอื่นไม่ชัดนะคะอันนี้ยังไม่ได้ระบุลองเล่า
ครับ ครับผมก็คือหน่วยการเรียนรู้ก็คือบูรณาการสังคม นะครับ สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับใช้เวลาในการเรียนการสอนสองคาบนะครับ
ชื่อเรื่องของที่จะสอนค่ะเรื่องที่จะสอน
เรื่อง
คือในวิชาบูรณาการสังคมวิทย์แต่ว่าเรื่องอะไรคะ
เหตุเบื้องต้นของการเจ็บป่วยครับ
เหตุเบื้องต้นของการเจ็บป่วย อ่ะค่ะ
ต่อเลยครับไปเลย
วัตถุประสงค์นะครับก็จะมีทั้งความรู้นะครับเรื่องของความรู้นะครับนักเรียนรู้และเข้าใจ การสัมภาษณ์ ที่ดีคือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนและ การตั้งคำถามให้ตรงประเด็นขณะเดียวกันนะครับต้องเข้าใจผู้ให้สัมภาษณ์ แล้วก็รู้และเกิดความเข้าใจเบื้องต้นว่าสาเหตุของการป่วยของคนในหมู่บ้านมีความเกี่ยวข้องกับสารเคมีที่ใช้ในการปลูกพืชอย่างไรบ้างนะครับ ด้านทักษะของผู้เรียนนะครับผู้เรียนจะต้องมีทักษะในเรื่องของการคิดเพื่อหาแนวทางในการสัมภาษณ์ เพื่อให้ได้ข้อมูลเบื้องต้น ทักษะที่สองคือผู้เรียนจะต้องมีทักษะในการฟังที่ดี แล้วก็มีความเคารพ และให้ความสำคัญต่อผู้ให้สัมภาษณ์ โดยมีอาการสำรวมสุภาพใช้ภาษาที่สุภาพ ที่สามนักเรียนจะต้องมีทักษะในเรื่องของการตั้งคำถามเพื่อให้ได้คำตอบตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ โดยนักเรียนรู้ว่าตัวเองเนี่ยมีเป้าหมายอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นกรอบของครูที่สร้างไว้ก็คือ วิธีการทำการเกษตร ชื่อสารเคมี สาเหตุการเจ็บป่วย และอาการที่เกิด จากการเจ็บป่วยนะครับ ทักษะที่สี่คือนักเรียนมีทักษะด้านการพูด นักเรียนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม และทักษะที่ห้าคือนักเรียนมีทักษะในเรื่องของการเขียนประมวลความรู้ที่ได้นะครับ คุณค่านะครับ คุณค่าหรือทัศนคติที่นักเรียนจะได้รับก็คือ นักเรียนได้ฉุกคิดนะครับ ฉุกคิดความ ทุกข์ยากของบุคคลหรือ คนที่เป็นกรณีศึกษานะครับที่ที่เห็นว่าคนเจ็บป่วยในชุมชนหรือคนในครอบครัวนะครับ เกิดเกิดเกิดข้อฉุกคิดขึ้นนะครับ ด้านกระบวนการเรียนรู้นะครับ กระบวนการแรกก็ครับนั่นคือคุณครูพานักเรียนเข้าชุมชน แล้วก็ชวนนักเรียนสังเกตนะครับ สังเกตและชวนคิดว่าทำไมคนในชุมชนจึงมีอาการเจ็บป่วยนะครับ ครูก็ชวนนักเรียนเล่าเรื่องของกรณีศึกษานะครับ ว่าคนป่วยที่นักเรียนรู้จัก นักเรียนไปพบเจอนักเรียนที่รู้จักเนี่ยให้เขาเล่าให้ให้